สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มเห็ดระยองแอนวีวีไบโอเทคค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปหาเคล็ดลับการประสบความสำเร็จในธุรกิจกัน และก่อนอื่นเราจะเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะชื่นชอบเมนูที่ปรุงขึ้นมาจากเห็ดรวมถึงตัวเองด้วย แล้วรู้กันไหมคะว่าเห็ดที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ มาจากที่ไหนทำไมถึงสดและก็อร่อยได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันค่ะ ตามใจมาเลย ไปกัน อันนี้จะเป็นอาคารที่เอาเพาะเชื้อเห็ดเหรอคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็คือเราอาจจะผลิตเองก็คืออัดก้อนเองเราอัดก้อนเสร็จเราใส่เชื้อเข้าไปแล้วอาคารนี้สำหรับบ่ม
ก็คือปิด
เพื่อให้เชื้อเขาเดิน
ก็ให้น้องอยู่ในนี้เลย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ควบคุมนะคะ แต่ว่าเขาให้เราได้ดูได้นิดหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะว่าห้องบ่มเชื้อเพาะเชื้อเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ทั้งหมดนี้จะเป็นบ่มทั้งหมดนะคะเราจะบ่มไว้แล้วก็แต่
สุกเลยเหรอ
สุดเลยค่ะตั้งแต่1 ถึง 20
ตามมา โอ
นี่คือ้ก้อนที่เรา แรกเริ่มก็คือมันจะเป็นสีดำก่อนสังเกตเห็นไหมคะก็คือถ้าเชื้อเดินนี่คือเชื้อเห็ดที่เราใส่ไปตอนแรกจะเป็นสีดำล้วนตอนนี้
อ๋อตอนแรกจะเป็นน้ำล้วน
น้องจะค่อยๆเดินลงมาเดินลงมา
อ๋อ
ตั้งบน บนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นบนมาจบกันตรงกลางค่ะจนเป็นรัดจนเต็มก้อนค่ะแต่นี่คือน้องเขายังไม่เต็มที่ก็คือได้สัก16-17
อ๋อ มา
วัน
ปึ๊บว้าวโอ้โหเย็น <laughs> มีความเย็น
ห้องนี้ค่อนข้างจะรักษาอุณหภูมิค่ะเพราะเป็นออเดอร์ก่อนส่งมอบเลย
อ๋อ อันนี้คือเราทำเองเหรอคะ
ถ้าเป็นกล่องสีประมาณนี้ก็จะเป็นผลิตเองด้านนู้นก็ผลิตเองค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดอะไรอะคะ
อันนี้จะเป็น ชิเมจิเหมือนกัน
อ๋อก็จะมีเห็ดพวกชิเมจิออรินจิแล้วก็อื่นๆอย่างนี้จะเห็นเหมือนมีเห็ด
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนู
หูหนูด้วย
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ ห้อง
จะเป็นในส่วนของห้องผลิต
อ๋อ
ค่ะก็คือ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจฟาร์มเห็ดขนาดใหญ่ลำดับต้นๆของจังหวัดระยองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อนิรนุชพุดผ่องนะคะ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยจะเรียกพี่ว่าพี่หนุ่ยก็ได้ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวจอยขออนุญาตเรียกพี่หนุ่ยนะคะ
ได้ค่ะ
พี่หนุ่ยคะธุรกิจของเราค่ะมีความเป็นมายังไงตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ธุรกิจของพี่ก็คือเป็นธุรกิจฟาร์มเห็ดนะคะเพาะเห็ดออรินจินะคะก็คือปีนี้ก็คือเข้าสู่ปีที่7 นะคะ
โอ้7 ปีแล้ว
โดยความเป็นมาก็คือครอบครัวของทางสามีพี่อะค่ะก็คือเขาปลูกเห็ดอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็มองว่าตัวเนี้ยมันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่าเห็ดตอนนี้แนวโน้มของผู้บริโภคอะค่อนข้างจะสูงขึ้นเพราะว่าเห็ดตัวเนี้ยก็คืออย่างที่บอกเป็นสายสุขภาพแล้วคนก็หันมาสนใจสุขภาพเพิ่มขึ้นเราก็เลยมองว่าโอเคเรามาปลูกเห็ดตรงนี้น่าจะต่อยอดธุรกิจได้ดีขึ้นค่ะ
อืม อืมแล้วตอนนี้ที่ฟาร์มเรามีเห็ดกี่ชนิดนะคะพี่หนุ่ย
อย่างที่ปลูกก็คือปลูกแค่หนึ่งชนิดนะคะก็คือออรินจิแต่เราก็มีการนำเข้าเห็ดชนิดอื่นเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเห็ดชิเมจิขาวชิเมจิดำเห็ดหิมะขาวเห็ดหอมอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา งั้นก็แปลว่าเราทั้งปลูกเองแล้วก็นำเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้สินค้าของเราคะส่งไปที่ไหนบ้างไปขายที่ไหนบ้างคะ
สินค้าของเราอะค่ะกลุ่มลูกค้าหลักๆของเราก็คือจะเป็นห้างค้าส่งไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีแล้วก็กลุ่มร้านอาหารก็จะพวก
อืม
MK โออิชิเซนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะเป็นร้านใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นเห็ดเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นความสดเนาะมันต้องส่งให้ถึงลูกค้าเร็วๆพี่หนุ่ยจะใช้รถอะไรในการขนส่งคะ
ใช่ค่ะ ของเราอะค่ะเห็ดของเราก็คือของพี่อะปลูกในห้องเย็นเพราะฉะนั้นรถขนส่งก็จะต้องเป็นรถ
อืม
ขนส่งที่รักษาความเย็น
อืม
โดยที่รถเนี่ยที่เรา มันเป็นปัจจัยหลักเลยในการขนส่งเพราะว่าเราปลูกเห็ดวันนี้หมายถึงว่าเพิ่งปลูกเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ต้องส่ง
คือเก็บเลยแล้วก็แพ็กส่งเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถึงมือผู้บริโภคภายในวันเดียวกันใช่ใช่ค่ะภายใน24ชั่วโมงเราจะทำอย่างนั้นเลยเพื่อรักษาความสด
อ๋อแล้วตอนนี้รถที่เราใช้งานน่ะค่ะมีอยู่ประมาณกี่คันนะคะ
ค่ะ ของเราที่มีอยู่ก็คืออยู่ประมาณ8คันค่ะ
8คันส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นอะไรอะคะพี่หนุ่ยที่ใช้งาน
ค่ะ ของเราจะเป็น FRR นะคะค่ะ
เป็นตัว FRR ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช้รถFRR ในการขนส่งเนี่ยการใช้งานรถ ISUZU FRR เป็นยังไงบ้างคะพี่
การใช้งานของรถ ISUZU ค่อนข้างจะดีมากมีประสิทธิภาพ
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีปัญหาจุกจิกว่าจะต้องมาซ่อมหรือเสียเล็กเสียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บริการหลังการขายก็ดี
อืมเรามีการใช้งานรถเยอะขนาดเนี้ยค่ะพี่หนุ่ยได้เอารถเนี่ยเข้าไปรับบริการที่ศูนย์บ้างไหมคะ
ค่ะ พี่เอาเข้าไปรับบริการที่ศูนย์ตลอดค่ะที่ศูนย์ก็ไปถึงก็ดีมากก็ไม่ว่าจะมาไปถึงเปิดหน้าประตูปุ๊บพนักงานต้อนรับก็มาถามแล้วว่ามีวันนี้มีอะไรให้ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่างก่อนที่จะซ่อมหรืออย่างเงี้ยก็จะมาให้คำปรึกษาที่ชัดเจนว่าตรงนี้ควรจะซ่อมตรงนี้ควรไหมอะไรยังไง
อา
แล้วก็ในส่วนของห้องบริการรับรองก็ดีค่ะสะดวกสบายค่ะ
เรียกได้ว่าประทับใจเลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่เราเอารถเนี่ยเข้าไป รับการดูแลนะคะได้มีแบบเจ้าหน้าที่ติดตามหลังการรับการดูแลเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะโทรมาติดตามหลังจากที่เราเอารถเข้าไปรับบริการน่ะค่ะภายในวัน2วันอย่างเงี้ยค่ะก็จะถามว่าหลังจากรับบริการเป็นยังไงบ้างคะมีความสะดวกสบายหรือว่ารถมีปัญหาติดขัดอะไรบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรียกได้ว่าจะมีการติดตามถามเราตลอดว่าหลังจากที่รับการดูแลออกไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงมีอาการอันไหนเพิ่มเติมไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าการขนส่งเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการที่จะทำให้ธุรกิจนะคะประสบความสำเร็จเข้าไปด้วยนะคะ
ถูกต้องใช่เลยค่ะ
เรียกได้ว่า ISUZU ตอบโจทย์ธุรกิจของพี่หนุ่ยเลยไหมคะ
แน่นอนเลยค่ะเพราะว่า ISUZU อะอย่างที่บอกก็เป็นรถห้องเย็นด้วยเราใช้เป็นรถห้องเย็นแล้ว ISUZU ก็เป็นรถที่ได้มาตรฐาน เรามั่นใจเลยว่าเอาไปส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าระบบขนส่งมีปัญหาสินค้าพี่มีปัญหาแน่ไม่ว่าจะไปถึงมือลูกค้าลูกค้าก็จะปฏิเสธในการรับของเราก็ต้องเลือกรถขนส่งที่ค่อนข้างที่จะเชื่อถือมั่นใจว่าจะไม่มี
อืม อืม
ว่าจะเสียหรือจะมีปัญหาจุกจิกระหว่างทางค่ะ
เราเนี่ยมีการใช้รถมีการขนส่งอย่างต่อเนื่องแล้วยังต้องรวดเร็วด้วยแล้วก็ยังต้องแม่นยำด้วยพี่หนุ่ยรู้จัก
ค่ะ
Teletech ไหมคะ
ยังไม่ทราบนะคะตรงนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจอยขออนุญาตแนะนำนะคะ
ได้ค่ะ
Teletech เนี่ยจะเป็นระบบอุปกรณ์ติดตาม GPS ค่ะที่จะคอยรายงานการขับขี่ของเรานะคะรวมไปถึงพฤติกรรมการขับขี่เนี่ยแบบ
ค่ะ
real time เลยนะคะ
อืม
และที่สำคัญเราสามารถที่จะดาวน์โหลดมันค่ะออกมานั่งดูย้อนหลังได้ด้วยและตัวนี้ยังมีการรับประกันให้ถึง4ปีค่ะและก็มีบริการในการให้คำปรึกษาตลอด24ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ
ได้ค่ะ อ๋อ โอ้น่าสนใจมากเดี๋ยวยังไงพี่จะไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
ได้เลยค่ะพี่หนุ่ยแล้ววันนี้นะคะจะต้องขอขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยนะคะที่ให้จอยเนี่ยได้เข้ามา
ค่ะขอบคุณมาก ด้วยความยินดีเลย <chuckles>
ค่ะที่ให้จอยได้เข้ามาที่ฟาร์มนะคะแล้วก็ได้มานั่งพูดคุยกันค่ะ
ค่ะขอบคุณมากแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคงจะได้คำตอบกันแล้วนะคะว่าทำไมธุรกิจฟาร์มเห็ดเนี่ยถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้และหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยค่ะนั่นก็คือการขนส่งนั่นเองนะคะแล้วก็รถบรรทุกนะคะที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเลือกใช้จะต้องมีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะค่ะความคงทนค่ะที่จะนำพาให้ธุรกิจของเรานะคะไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือ Isuzu King of Truck นั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัทฟาร์มเห็ดระยองแอนด์วีไบโอเทคและบริษัทระยองอีซูซุเซลส์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถบรรทุกสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามช่องทางการติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะคะแล้ววันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนเจ้าแห่งรถบรรทุกต้อง Isuzu King of Truck ค่ะบ๊ายบาย